คลิปนี้จะพามาดูการเริ่มต้นซ่อมฝ้าเก่านะครับ ที่จ้างช่างเนี่ยมาทำไว้แต่เขาทำไว้ไม่เสร็จรวมถึงปัญหาตัวหลังคารั่วมาที่ฝ้าด้วยนะครับ ซึ่งผมก็มีการซ่อมหลังคาต่างๆ รวมถึงการเดินระบบไฟเนี่ยจนครบเสร็จหมดแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมเนี่ยให้เป็นฝ้าที่ฉาบเรียบแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็จะมาแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นในการซ่อมแล้วก็ทาสีด้วยนะครับ ในขั้นตอนที่ผมจะทำก็ลองดูเป็นแนวทางนะเผื่อท่านใดเจอปัญหาหน้างานใกล้ๆเคียงลักษณะแบบนี้สามารถนำไป แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงด้วยตัวเองได้นะครับ สิ่งที่ผมทำอันดับแรกเลยก็คือการเพิ่มโครงสร้างของตัวฝ้าที่ที่มันเสียหายไปนะครับบริเวณด้านขอบข้างตรงนี้ เพราะส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีการทำฝ้าของอีกห้องหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับ ดังนั้นนะตรงนี้ผมก็จะทำกั้นขึ้นมาเพื่อทำเป็นฝ้าปิดไปเลยนะครับ ส่วนที่เคยตัด เสียหายไปนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีการวัดระยะนะครับให้มันเท่ากันแล้วก็ตัดนะครับให้เป็นช่องเพื่อที่จะเอาแผ่นฝ้าแผ่นใหม่ครับเข้ามาติดตั้งเข้าไปนะ วิธีการแก้ไขตรงนี้ก็จะง่ายๆนะครับ คือการสร้างโครงสร้างขึ้นมาก่อน แล้วก็ใส่ตัวแผ่นฝ้าของใหม่เนี่ยของเราเข้าไปพอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็สามารถซ่อมในส่วนของตัวฝ้านะครับที่มันเสียหายได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวก็จะมีการซ่อมในส่วนของบริเวณตรงหลังคารั่วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในตอนถัดไป ก็จะเป็นขั้นตอนของการทาสีเก็บรอยต่อระหว่างแผ่นนะครับที่เราได้มีการซ่อมแซมด้วยนะครับ